กาบสวัสดีและสบายดีอยู่กับช่องบ a l a n c ง Channel เด้อมาเฮ็ดสุปพักกันนะอันนี้มังง่าเด้ออันนี้อันนี้ขั้นตอนเฮ็ดสุปพักก็ผัดผัดกันหน่อัดผัดแล้วฮะกัน เห็ดสุกผักกินเด้อพี่น้องเด้อเห็ดสุกผักกินกินแบบบ้านๆเด้อกินแบบบ้านๆดูแบบบ้านๆ ดอกแคเดอ้อซุปก,กับดอกแคอันนี้คือยอดบักบวบอันนี้คือดอกแคเดอ้ดเนะอ,พอ,เดอพี่น้องเดอ้อด,ด,ดอกแคงามงามมันนี้นะโอ้ยงามแห้งพี่นอ้องงามแห้งเดอ้อพี่น้องเดอ้อดอกแคกินดอกแคเด้อพี่น้องยมโอนี่กำลัง้มเด้อพี่น้องเด้อ กำลังต้มเด้อพี่น้องมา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 กินน้ำกันมามามาอา้าววันนี้ขั้นตอนล่างฮักกล้างให้มันสะอาดสะอาดเนาะล้างสะอาดสะอาด กับผ้าผ้าแบบนี้ผ้าแบบนีให้มันเข้ากันเนาะเสียบเด้มันใหญ่ค่ะกับผ้ามันน้อยค่ะกับผ้าเอาไว้ย้ำตุ๊บตับตุ๊บเลยเนาะเออผ้าฉพาะตัวใหญ่เนาะมันใหญ่แห้งค่ะกับผ้าเนาะเออ งานกระพดแล้วเนาะอันนี้ก็เอาลงหม้อเลยบัดนี้มาล้างดอกแคเดอดอกแคเด้อดอกแคนํากันล้างดอกแคเนาะใส่มอเลยเนาะใส่มอล แมาเห็ดหลายเนาะเห็ดพอได้กินเนาะเออเห็ดพอได้กินอ่าบัานยขนน์ขั้นตอนขั้นตอนคั่วมังงาขั้นตอนคั่วมังงาเนาะอันนี้ก็คือมังงาอันนี้ก็คือ,มอหม้อไปทำมะขามใช่เนาะขางใส่หม้อเนาะ ทางเซมอบัดดี๋ยวซูมปินมากี่นินึงนะากัขลนขลนมาี ให้พี่น้องเบิงโมอเนาเนอะ,นอ,นอ,ะอันนี้คือขั้นตอนขั้นตอนคั่วมงาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือขั้นตอนคั่วมังงาคั่วให้มันเลืองเลืงคั่วให้มันแหมแหมกรอบกรอบแล้วก็มาต่ำเนาะ เริ่มฮอนแล้วบ่ะเฮ้ยเริ่มฮอนแล้วพี่น้องฮอนแล้วฮอนแล้วเริ่มฮอนแล้วเริ่มฮอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนีกยคือขอั้นตอนตำมะนาะขั้นตอนตำมะงาขั้นตอนปรุงะกระเทียมเนาะกระเทียมก็บเซรามเสียร์ไรตอนอเมริกาเซรามเซรามมา,า,า,ามห็ดกินลองเบิ่งบ่เคยเห็ดสุกผักเด้อพี่น้องเด้บอบ่เคยเห็ดสุกผักก็สิลองเกหัดเบิร์ เคยเห็ดอ่ะเคยเห็ดกับจิลองเห็ดเคยกินกับจิลองกินอ่ะแกะไว้อ่ะ,อะพุทธิชีพุทธีแช์ก็มีแหละบ่านนี่ยชีแช่ครับป่ะ สีบค่ะเนาะเคีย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 เขาเคียเข้าไปเนาะสากตำของข้าอยู่ไหนอ่าสากกะนักนั่งได้สากไม่ขยุ่งประเี่เลย พร้อมแน่พี่นนองพร้อมมาเลยอันี้กรตักอันนี้เงนนก่ม้นแล้วแหนม,มันลายปวดบเ่เมด เอาไว้ตำกับขา้าวกินกับขา้าวกระเทียมเผ็ดป่ะเนาะเซ้นเผ็ดบรรดัลลัยดอกเพราะว่าบางบางคนมักเผ็ดได้สุกพักนีน่แต่ว่าคอยนี่กะใส่บักเผ็ดบัลลัยเด้เอบักเผ็ดซีนหนวยเดจัดด้วยาตาม,มเผ็ดกับ เด้อน้อนะแบ่งนัวใส่ลายแซ่บหลายพี่น้องอืมเติมไฟอีกอันนึงสุดอลายแซ่ลายุปผักบานคอยเดคนอื่นเ็ดบ่ฮู้เด้ออัน้มักไผมักมันเนาะุปผักแบบแบบส้นเผาเฮานี่แหละเด้อ มักไผ่มักมันแนวกินแนวอย,ยูแนวอย,ยากเคิื่นกับผู้มักเนาะเคิื่นกับผู้กินเนาะมักใบใหญ่ฮะก็เเ็ดแวนนาเนาะเด็ดชิตรงชิตตงสูตรตำลาของเพิลทำปะตรงแล้วเนาะปากไผ่ปากมันเนาะ เอาอย่างนี้มามาบนันทิต่อมาคิงเด้อใส่คิงนำหอมันหอมเนาะใส่คิงนักโอ้ยคาบันทิเนาะพี่น้องเนาะคาก็ลางแล้วเด้อเรียบร้อยเด้อ หมักลายสลายหมักนอยสน่นอยน่ะผลยตีตอนน้ำมาตุม่มอปเลยตำ้มไาเลยตั้ตแห้งเสร็จตำแห้งคุกแตกสักแล้ว ามให้มันมนๆเนานะตามให้มันแรกๆเนะกระชีหลั่งซนเผาซุนเผาเมียนเท่านาะเก็ดสุปปักสุปปักของซุนเผาเมียนเท่า้อซุนเผาเมียนคอยเด้อโบแมนซุน,นเผาเมียนเราร่วมเด้อเฮ้ย <c oughs> <c oughs> หอมเลยหอมค่ะหอมเนี่ยอุดประดับละหอมชอบค่ะ ตอน nạp bùi เอซา ơi เหม็นกิน จิบก,การพี่เนาะพอมสแ็จกันแล้วแสร็พี่เนาะเสร็บแหง